คุณ มิน <laughs> คุณมินนี่นะครับ เป็นโรคซึมเศร้ารุน แรง เฮ้ย ถึงขั้นจะขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับรับสิน ถึงขั้นจะ ไม่เอาไม่พูดเพราะว่า พูดไปเหมือนกับชี้โพงให้กระรอกนะครับ ผมเข้าใจดีเรื่องเจ็บปวดเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งโหจะอยู่ทำไมว่าโลกใบนี้อย่างเงี้ย <laughs> อ่าฮะนะมันก็ผ่านนั่นแหละ เป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรงค่ะนอนก็ไม่หลับกระสับกระส่าย ใช่ครับ เดินวนเวียนเหมือนเสือติดจัน โอเคนะ พอเวลาฟังเสียงลุงปุ๊บปั๊บเฮ้ย เฮ้ยห้อย ผ่อนคลาย เสร็จแล้วก็ นอนหลับได้ทุกคืนโอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมโทนแถมดองต่างหากนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้ ผ่านไปได้ในแต่ละคืนโอ้โห ซึมเศร้ารุนแรง ครับ ไปหาเขาก็มีแต่กรอกนะ กินทาฉีด กรอกไปอย่างนั้นแหละครับเพิ่มไปเรื่อย เพิ่มโดสไปเรื่อย นะ นะนะนะ นะอย่าไปว่า ผมว่ามัน มาถึงวันนี้มันมนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์เข้าใจเรื่องธรรมชาติ จะช่วยกันและกัน ไปหาเขาก็ ถูกตีตราบาป ชื่อโรคนั้นโรคนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ทำให้หายไม่ได้ เป็นเท็จไหมทีเนี้ย <laughs> เห็นไหม อนาคตน่าจะเจอข้อกล่าวหาเป็นเท็จ นะแล้วก็อย่าไปไกล เราแค่ของเราก็พอนะครับเป้าหมายของเราก็ อยู่ๆมันก็หายไปโดยไม่กินทาไม่กินฉีด สมเด็จโตท่านบอกว่าเมื่อบุญของเจ้ามาถึงอะไรก็ห้ามเจ้าไม่ได้ แปลว่า ขีดเส้นเวลาไม่มีใครเป็นเจ้าของเวลา เวลาเป็นของกลางนะครับ <laughs> ไม่มีใครเป็นเจ้าของเวลา แต่โลกโลก แต่ละคนมีเวลาข้อมือเนาะ <laughs> เป็นเจ้าของ เจ้าของสมมุติ ของจริงไม่มีใครเป็นเจ้าของเวลา เวลาเป็นของกลางแต่เวลานั้นนะฮะมันทำให้เป็นพื้นที่ที่เราทั้งสองมาเจอกันผ่านจอนั่นเองครับท่าน จบเนาะ เนี่ยฮะมันเป็นผลพวงมันถึงเวลาของมันครับที่จะ โคจรมาจะเอกัน ที่นี่ ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย ไม่เลือกชั้นวรรณะให้มันวุ่นวายหัวใจแต่ประการใด แถมไม่มีซื้อไม่มีขายด้วย เห็นไหมฮะทุกอย่าง ฟรี วงเล็บสำหรับวันนี้นะ <laughs> วันหน้าอาจจะ <laughs> ว่าไปเนิน อ่ะนะ เมื่อได้ประโยชน์ร่วมกันแล้ว ก็ขอให้ อยู่ในความรู้สึกลึกๆซึ่งความรู้สึกนี้ไม่มีใครขโมยของเราไปได้ เอาใครมาแทนก็ไม่ได้คำว่าความรู้สึกเห็นไหมครับ ความรู้สึกมันเป็นของเราเอง ใครขโมยความรู้สึกของเราไปก็ไม่ได้ นะ ใครจะหยิบความรู้สึกของเขามาใส่เราก็ไม่ได้ งั้นเราต้องรู้ตัวเราเข้าใจตัวเราเองแต่ระหว่างนี้ขณะนี้ ทางฝั่งคุณ นะ คุณมินมินนี่ กับลุงหงอกกิ๊กก๊อก <laughs> มันก็มาเจอกันกลางจอก็เชื่อว่า ได้เป็นผลลัพธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็ศึกษาในรายละเอียดร่วมกันเพราะสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ลุงปรารถนาเหลือเกินต้องการให้ทุกคนได้รักษาตัวเองเข้าใจตัวเองนะครับ นี่คือเป้าหมายของลุงและคณะทำงานที่ทุ่มเททำงานผ่าน TikTok Family ให้อยู่ในขณะนี้โอเคไหมครับ หวังว่าคงจะ ประทับใจเป็นการส่วนตัว ขอให้เกิดความมั่นใจเป็นการส่วนตัว นะค้นหาสิ่งเหล่านี้ให้เจอเพราะมันซ่อนอยู่ในตัวของคุณเองทั้งหมด นะซ่อนอยู่ในตัวของคุณเองทั้งหมดโอเคไหมครับจบข่าว thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานจบข่าวครับ